สบายดีเนาะพี่น้อง กินข้าวมานี่เลิกงานมาอาบน้ำกินข้าว
จับนะ อ่าตรงใจยาว
นี่พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ยังหลายตำบักหุ่งนี่แหละ ตำปูปลาร้าตำบักหุ่ง ใส่ปู มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเป็นจั่งใดพี่น้อง
มวน
เจ้ามาเฮ็ดงานจักปีแล้ว นี่เอื้อยข้อยเอง สองคน เอื้อยกก
แปดปีมวนอีหลีมาอยู่ประเทศไทย
แต่ผู้นี้อยู่มาแปดปีแล้ว นี่ไง อยู่จักปีแล้วจ้ะ บ่ตอบ
มันก็บ่ถามค่ะ
เออเวลา
คนหมดตอบแล้วคนอยากตอบ
เจ้ามาเฮ็ดงานจักปีแล้วเอ้ย
สิบแปดปี
สิบแปดปีแล้ว
อืมบ่ได้อีหยัง
เป็นไงชีวิต
มีแต่หนี้
ชีวิตการเป็นอยู่เป็นไง
ได้ ชีวิตการเป็นอยู่ก็ดี ได้แต่หนี้
สวัสดีนะครับ สบายดี
เพราะว่าอีนี่อ่ะ
กินข้าวพี่น้อง
หนีเพราะอีเนี่ย ปีนึงมันสู้หลายเถื่อโพด จ่ายค่าโรงพยาบาล
มีตำบักหุ่งด้วยเหรอ
ออกไปแล้ว
ทอด
จ่ายเมื่อวานยังเจ็ดสิบห้าบาทเออ
แม่น ว่าจะกระจายค่า แต่วันอาทิตย์นี่ขอยก็สิไปอีก
อืม จะไปแล้วถามเพิ่นเด้อว่า วันศุกร์ให้ไปวะ ว่า จะมีเครื่องกวดบ่เลย
ตำบักหุ่งพี่น้อง
หึ
จะมีเครื่องอัลตราซาวด์อ่ะ
แซ่บๆ
อันนี้เบิดล่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เขารักพันเลยบ่วะ
มันเกินอยู่แล้วขนาดไปโรงพยาบาลมันก็เกิน
แซ่บเลย
บ่หัวอ่ะ
ตำบักหุ่งนำ
กินนี่แพงกว่า
อืมเขาไปโรงพยาบาลดีกว่าวันศุกร์ให้ไป
โรงพยาบาล อืม
อืม
มันไปกวดดู
การที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะก็เฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้น หลายคนก็ว่า เฮ็ดงาน เงินเดือนหมื่นสอง กุ้มกินบ่ ก็เหลืออยู่ครับ เหลือหน่อยหนึ่ง
ลงเหรอ
จ่ายค่าห้องก็เดือนละสามพันเนาะ อยู่ห้องเช่า แซ่บหลายพี่น้อง กินแบบหลายๆคนเนาะ มีแต่พี่น้อง
กินกับส่วนเรามันโหด แซ่บหรือตำหงนี้ก็ได้ ตำนี่เดี๋ยวไปเจอนะ
แซ่บบ่ อืมเพิ่นว่าตำบักหุ่งแซ่บแรง
แบบแห้ง
เบิ่งให้พี่น้องปองปายเบิ่งตำบักหุ่งเด้อ ขออนุญาต
ปิ้งเป็ด
กินแบบบ้านๆนั่นแหละพี่น้อง มีอันนี้นำซูชินำ อาหาร
อาหารญี่ปุ่น
แซ่บคือกันนี่ก็ได้ เดี๋ยวจะกินให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ
คืออันนี้มันบ่ได้มีเนื้อนะ มีกระดูก
อืม
เอาล่ะเขาเลือกเลย
พอเฮือนเหรอ
กินกินเหลือไปมา
โมมาเพื่อนน้องโม
นี่พี่น้องอาหารญี่ปุ่นก็มี ซูชินี่ซูชิ
กลับไปส่งให้
เขาไปส่งฮอดบ้านดงสงามให้
อืม
เขาก็ดีอยู่แล้ว ส่งให้มันอยู่ฮอดบ้านเมียมัน
บอกได้เลยว่า
เมื่อเอิญ
แซ่บ ตำบักหุ่ง
มื่ออื่นมันจะถึงเมื่อเพื่อนเขา
อืม แซ่บได้ บรรยากาศห้องกันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มุมห้อง พ่อนะเพิ่นแน่นี่ ตั้ง เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาว่ามีพี่น้องจักคน
มีพี่น้องเจ็ดคน
อยู่ไทยเบิดบ่เพิ่นถาม
อืม อยู่ไทย อยู่ไทยหาปะหาหรือหก
อยู่ได้หา
หาบ่ สาม
หก
เฮ้ยสี่ดิบักหลาเมื่อแล้วเมื่อวาน
อยู่ไทย อยู่ไทยหาอยู่บ้านสองไอ้กี้นำ
ใจหาจังได ไอ้ญาโตเอื้อยอืม สี่คนเอื้อขวัญอยู่
ก็ไปเลือก
เยอรมันนู่นอืม
เอามาแล้วมาแล้ว
บอกไปเลือกก็อยู่ไทยนั่นแหละ
หมายถึงอยู่บ้านสองคน อ้ายกบกับน้องชะลาน้องแม่บ้านแล้ว
อืม
อืม
ก็
ตั้งหน้าที่เลยพี่น้อง
น้องใจหลาเมื่อบ้าน เมื่อปุ๊บเมาปั๊บ
นี่ปิ้งเป็ดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง เป็ดกับเนื้อบ่หลายเนาะกระดูกหลายเป็ด
แบบไม่เอา
กระดูกเป็ดเด้อนี่พี่น้องใหญ่ครับ
อืม
นี่แหละทีเด็ด ให้พี่น้องเบิ่ง ซูชิซูชิ อาหารญี่ปุ่น อืม
อือหือ
คือแบบแซ่บแห้งตำบักหุ่งแน่ครับปานนั้น
กินแก้มของกันเนาะ
อืมนี่นี่มันบ่พี่น้อง ขนมจีน
อืม
ข้าวปุ้นบ้านเฮานี่ล่ะ
เกือบ
กินกับตำบักหุ่งเนาะ แซ่บ
คือบอกลงคุกโลด
อืม
อิ่มละ เจ้ากินมุมใครของเบิดลูกเลย
กินตำบักหุ่งเทื่อเดียวแซ่บเลยนั่นพี่น้อง
ข่อยบอกข่อยอิ่มปุ๊บจะมุมปั๊บเลย
กินไปนำเว้ากันไปนำพี่น้อง ม่วน
กูหู้และอีเนี่ย
เหลือมุมก็มี มุมเพื่อนอะไรล่ะ
อืม อืมมันไปผิดกับน้องเคยกูใช่ไหม มันนี่กูเห็นมันลงสตอรี่เฟซอะ
เดินเวลามีเวลาอยากไปพิดไปนะ
ข้าวเหนียว
เอามันนี่ก็บ่ได้คุยกับมันจ้ะ
คุยตำบักหุ่งพี่น้อง
เบิ่งบ่
อืม แซ่บหลาย
เบิ่งอันนี้มีความสุขหลายกว่าเป็นหยังมันต้องคุย เบิ่งแล้ว คุยน้ำหลังได้ไหมวะ
หลายคนอาจจะบ่กินปูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข่อยมักแห้งปู เป็นปูจืดเด้อ ตำใส่บักหุ่งแซ่บหลายหลาย อืม แบบแซ่บ
ไปเบิ่งของเจ้าเผยด้วยเอามาเบิ่งมันถอด บายบาย
ทั้งในกับชีวิตกันแล้ว
เบิ่งแล้วอยากว่าหันนะ
ตอนนี้ก็ กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้อง
แซ่บแฮะ
แซ่บปะ เนาะแซ่บ ตำบักหุ่งก็ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง
ตำหูไม่ได้แซ่บเลยจ้ะบ่มัน
แม่นเบา
ก็บ่ได้เป็นแห้งเลยมื้อนี้
เข้าอยู่เลย
จะบอกว่าใส่หมักพริกสองเม็ด
แซ่บเลย
น้ำสองเม็ดหมักใหญ่เลย คนตำแซ่บอะเนาะพี่น้อง
อืม
กินยามใดก็แซ่บ อืม คือมาเฮ็ดงานอยู่ด้านนี่กัน ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง
ดีหลายอย่างเลย
มันได้ทำมาหากิน
อืมได้เงินเนาะ
เต็งอะดีอย่างเดียว ได้ผัว
มันเฮ็ดให้เราอดทนเนาะ สู้กับการทำงาน
อีหลีเด้ ได้มาเจอกับไอ้กบอะดีเด้ ก็ดีอะ
แล้วก็ มีเงินฝากมาบ้านแหน่
ภูมิใจ
ภูมิ
เก็บไว้แหน่
ภูมิใจอย่างเดียวนี่แหละ
เราอยากได้หยังเราก็ซื้อเอาพี่น้อง
เรื่องเงินเรื่องคำไม่ได้ภูมิใจเลย ภูมิใจได้ผัวเนี่ย
อืมจักนาทีแล้ว
คันบ่ได้กับเรานี่ปานนี้
แซ่บหลายพี่น้อง
ไปไปตกอีสานแต่ว่าเองได้ผัวดีแล้วทำเพ้อ
เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็
ไม่ต้องอิจฉาเลย
สวัสดีครับ จบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ
คนเฮาอ่ะ
กด subscribe แบงแบง
ขอบคุณครับ